เมื่อกี้นะครับ ก็เอามาต่อเลยนะครับอ่าเครื่องต่อไปก็เป็นเครื่อง Super Mini สองพัน Go เครื่องนี้ก็มาจากประเทศเกาหลีเหมือนกันครับ เป็นเครื่องเล็กใช้งานง่ายครับ อ่าใช้พลังงานจุดพลังงานโดย โดยเป็นแก๊สบูเทนนะครับ อ่า
แอล พี จี
โอเค ตัวต่อไปก็ อ่าเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัว Super Fog จาก เป็นดีไซน์จากประเทศเยอรมนีนะครับ ก็เป็นระบบปั๊มมือนะครับตัวนี้ อ่าเป็นระบบปั๊มมือ ตัวนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์ ก็ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายครับ เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้เป็นระบบ manual นะครับ อ่าก็รูปลักษณ์สวยงามครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีระบบ สอง ระบบครับหนึ่งคือระบบพ่นหมอกควันสองคือพ่นน้ำจะมีหัวเปลี่ยนให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้งาน สอง ระบบนะครับ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ Best Fokker BF หนึ่งห้าศูนย์ อ่าตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานตลาดใช้งานกันเยอะ ตัวนี้ก็สตาร์ทง่ายครับ จุดเด่นของตัวนี้คือการสตาร์ท กดปุ่มเดียวสตาร์ทเลย กดประมาณ ห้า วินะครับ เครื่องก็จะติด อ่าตัวนี้ก็จะเป็นแทงน้ำยา
แทงน้ำมัน
แทงแทงน้ำมันเบนซิน อันนี้ก็จะเป็นแทงน้ำยาใส่น้ำยาครับ ก็จะเป็นดีเซลผสมน้ำยาชนิดต่างๆครับ ใช้สำหรับพวกกำจัดยุงมดแมงวันอะไรพวกนี้ครับ โอเค มาดูตัวต่อไป อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัว เค บี ร้อย ตัวนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการ พ่นในบริเวณที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้จะ สามารถพ่นได้ไกลกับเครื่อง Super Mini สองพัน Go ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ เป็นตัว เค บี หนึ่งร้อย ตัวนี้สามารถพ่นได้สองระบบครับ พ่นได้ระบบหมอกควันก็ได้หรือพ่นระบบน้ำก็ได้นะครับ ใช้แก๊สในการจุดชนวนเหมือนกัน อ่านี่ก็จะเป็นป้ายโฆษณาเครื่องสตีมาตอนแรกที่เราได้แนะนำไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เกี่ยวกับบิลบอร์ดนะครับ ก้อนนี้ก็จะเป็นบิลบอร์ดของสตีมา อ่านี่ก็จะเป็นผลกระทบของการที่โดนตัวเลื่อนกัดนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้บริษัทเอ็มฟอกเกอร์เรามีได้มีการสมทบทุนบริจาคถวายเงินให้กับ อ่า
โครงการหลวงนะครับก็คือ
โครงการหลวงด้วยนะครับ
เป็นของโครงการพระเทพนะฮะ